คอมเมนต์ชาวอินโดเริ่มหวั่นใจหลังไทยถล่มฟิลิปปินส์ 4-0 คอมเมนต์แรกกล่าวว่า ผมยอมรับว่ารูปเกมการเล่นของไทยนั้น ยอดเยี่ยมจริงๆ ยากที่จะเอาชนะ ถ้าหากอินโดนีเซียยังไม่รีบปรับปรุงแก้ไขในเกมที่แล้วทีมชาติไทย ก็จะเอาชนะทีมชาติของพวกเราได้ไม่ยาก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า หลังจากที่ได้ดูการเล่นของทีมชาติอินโดนีเซีย แล้วมันยากที่จะเอาชนะทีมไทยได้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าสนามหญ้าในประเทศไทยมันยอดเยี่ยมจริงๆทำให้นักเตะรู้สึกดีในการจ่ายบอล คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าอย่างน้อยก็ต้องเสมอกับทีมชาติไทย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า กุญแจสำคัญในการพบกับทีมชาติไทย คือต้องเล่นให้หนักถ้าหากยังไม่ถูกบทขยี้เพราะว่าพวกเขาเป็นทีมที่มีความสามารถในการโจมตี คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า thailand ก็คือ thailand มันมักจะเป็นเรื่องยากเสมอเมื่อต้องเจอกันช้างศึก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ถึงแม้ว่าจะแพ้ให้กับทีมชาติไทย แต่สิ่งที่สำคัญ ก็คือต้องผ่านรอบแบ่งกลุ่มไปให้ได้ และจบด้วยการเป็นแชมป์ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าทีมไทยเริ่มอันตรายมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว จบแล้วครับ ก็เป็นคอมเมนต์ชาวอินโดเริ่มหวั่นใจแล้ว ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วย